ไอ้ความสงบนี้มันก็ดีแต่ว่าความสงบนี้มันก็มีโทษของมันมันให้เราสงบมันให้อยู่สบายเป็นสุขก็ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเหมือนกันเมื่อไปพบที่ไม่สงบแล้วก็เกิดความวุ่นวายขึ้นอีกจึงจัดว่ายังไม่เป็นสถานที่หมดจดแต่ท่านให้ยึดสถานที่ที่สงบให้เป็นที่ปฏิบัติเท่านั้นให้ยึดแต่ว่าไม่ให้มั่นเพราะว่าสถานที่ปฏิบัติธรรมะที่ถูกต้องมันอยู่ที่มรรคคือสัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้องตามสัจธรรมก็คือสัมมาทิฏฐิสุขอยู่ตรงนั้นไม่ได้ทุกข์ก็อยู่ตรงนั้นไม่ได้แต่มีสุขเกิดมาท่านให้ยึดแต่ไม่ให้มั่นมีทุกข์เกิดขึ้นมาท่านก็ให้ยึดแต่ว่าท่านไม่ให้มั่นถ้าติดอยู่ในความสุขติดอยู่ในความสงบมันก็เป็นกามสุขานิกานุโยโคดังนั้นการปฏิบัตินี้จึงจะต้องให้ปัญญาเกิดให้รู้จักโดยปัญญาอยู่ด้วยปัญญาฟังด้วยปัญญาดูด้วยปัญญาการกระทำทุกอย่างทำด้วยปัญญาทั้งนั้น